สวัสดีชาว Duelist ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้นะครับก็จะขอนำเสนอรายการใหม่ของช่องนะครับ นั่นก็คือ Meta Game Report 101 นะครับผม เป็นรายการที่จะก่อติดกระแส Meta Game จากทั่วทุกมุมโลกนะครับ เกี่ยวกับโซนเอเชีย OCG ของเรานั่นเอง เพื่อให้เพื่อนๆได้รับรู้นะครับ ถึงแนวทางการเล่นต่างๆนะครับ ที่ ทั่วโลกนะครับ ตอนนี้เล่นอะไรกันอยู่นะครับ สำหรับบ้านเราที่เล่น OCG นะครับ แต่ว่าผมก็คงนำเสนอเฉพาะของ OCG เท่านั้นนะครับ ฝั่ง TCG เองนะครับ เราก็คงไม่ได้ไปติดตามทางนั้นมากเท่าไหร่นะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ Breakdown กันก่อนเลยนะครับ จาก Breakdown นะครับ มีผู้เล่นไตรบิเกตนะครับ ถึง 28% เลยทีเดียวนะครับ ลดหลั่นกันมาก็จะเป็น deck นะครับ Labyrinth Spike นะครับ Tearlaments Dragon Link Kashtira Runick นะครับ Sky Striker แล้วรวมถึง Spike Gishki นะครับผม เดี๋ยวขออนุญาตเกริ่นนิดหนึ่งครับ ตัว ข้อมูลที่ผมนำเสนอวันนี้นะครับ เก็บมาจาก 13 ทัวร์นาเมนต์นะครับผมที่ได้จัดขึ้นในประเทศญี่ปุ่นนะครับ จีน และก็ประเทศเกาหลีตั้งแต่วันที่ 17 ถึงวันที่ 25 กันยายนนะครับ โดยได้เริ่มใช้กฎ นะครับผม banlist 2023 เดือนมกราคมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเอง นั่นหมายความว่าบ้านเขาเนี่ยนะครับเริ่มเล่นไอตัว banlist ใหม่กันแล้วนะครับ จัด deck ใหม่กันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ส่วนอีก 35.4% นะครับที่ไม่ได้กล่าวถึงในชาร์ตก็จะได้แก่ deck เซนโตคินะครับผม แล้วก็มี Branded Bystial นะครับ มีไดตอนนะครับ Exosister Fuwandelis นะครับ อิชิสุเนจิเลียนะครับ Luna Shaddoll นะครับ Spike Evil Twin นะครับ Bystial Thunder Dragon Generator นะครับ แล้วก็มี พวกอิชิสุ60 ใบนะครับผมที่มี พังรวมอยู่ในด้วย แล้วก็ Thunder Dragon รวมในสายเดียวกันด้วยนะครับ มี Invoke Jillian Kashtira Scarecrow Matchmake Ignister Ninja นะครับ แล้วก็มี Spike Pankit กับ Traptrix ด้วยนั่นเองนะครับ หลักๆแล้วก็ค่อนข้างที่กระจัดกระจายอยู่บ้างนะครับ ไม่ได้มีการเล่น ไปในทางใดทางหนึ่งซะทีเดียว แต่ว่าที่ยอดนิยมตอนนี้นะครับ จะเป็นไตรบิเกตเลย ก็เดี๋ยวมาดู list ของแชมเปี้ยนนะครับของไตรบิเกต ตัวนี้จะเป็น list จาก 16TH Tetsu CS นะครับ ซึ่งผมคิดว่าคงจะเป็น shop นะครับในประเทศญี่ปุ่น ที่ผู้เล่นท่านนี้นะครับผมได้เล่นแล้วก็ได้เป็นอันดับที่ 1 นะครับ ก็คือ Spright Tri Brigade นั่นเองนะครับ Spright Tri Brigade นะครับ ตอนนี้ มีในส่วนของตรีม อัลบัสใส่เข้ามาด้วยนะครับ แล้วก็มีการเล่นนกเมอร์คิวรีนะครับ ก็คือไอ้มังกรตัวนี้กับตัวนี้นะครับ เป็นใบที่สามารถเล่นต่อกันได้นั่นเองนะครับผม สำหรับการวิเคราะห์นะครับ ผมมองว่า เป็น deck ที่ดีอยู่แล้วสำหรับตัว Spright Tri Brigade นะครับผม ก็ ไม่ค่อยต่างจากที่พวกเราทุกคนเนี่ยจัดตามกันสักเท่าไหร่นะครับ หรือ บางทีเขาก็คงจัดมาประมาณนี้นะครับผม แต่ได้มีการพูดและก็กล่าวถึงการ์ดที่ชื่อ Door Lock Bird ที่ผมมักจะพูดไว้ก่อนหน้านี้นะครับผม เนื่องจากว่า Spright นะครับผม จะมักรวมกับกิชกิหรือว่าไตบิเกตนะครับ ฉะนั้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าทำไมเขาถึงใส่กัน ลองดูภาพจาก1นะครับผมใน deck นะครับ มีใบ search อย่างเทนคินะครับสไปบูนะครับผมเนอร์วอลนะครับผม อะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็ Spright ต่างๆที่เป็น effect search อะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับ มีการ add การ์ดจาก deck ขึ้นมือนะครับ ค่อนข้างจะเยอะเลยทำให้ มีคนที่ใส่ดอลล็อกเบิร์ดเข้ามาใน ตัว meta game นะครับ ที่ Spright Tri Brigade เป็นที่ยอดนิยมอยู่ตอนนี้นั่นเอง ผมว่าตอนนี้ค่อนข้างสมเหตุสมผลนะครับ เพราะว่า ผมเห็นผู้เล่นประเทศไทยบางคนก็โพสต์รับของกันบ้างแล้วเหมือนกัน อันนี้ผมเห็นจากในกลุ่มของบ้านเรานะ แล้วก็ ตัว deck นะครับ มีการใส่ hand trap แค่ 9 ใบ ก็คือ Maxi อุระละ แล้วก็ Infinite Impermanence นะครับ จริงๆก็เป็น deck ที่เก่งอยู่แล้วนะครับ เมื่อวานผมเองก็เล่นกับน้องนนท์นะครับ เป็นบอร์ดที่ติดได้ง่ายด้วย ไม่แปลกใจนะครับที่จะมี Advantage สามารถชนะจนมาเป็นอันดับที่ 1 ได้ เพราะว่าเนื่องจากว่าเป็น deck ที่ตั้งบอร์ดด้วย 1-2 การ์ด combo และมีประสิทธิภาพสูง ทำให้มีโอกาสเพิ่ม win rate ได้เยอะนั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับ deck แรกนะครับ ตัวไตรบิเกตนะครับผม ไตรบิเกตสไปร์นะครับผม ก็ ไปกันที่ deck ที่ 2 กันนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดู ก็เป็นตัว deck ไรเบรินนะครับผม ตัว deck Labyrinth ก่อนหน้านี้ที่ทางช่องของผมเนี่ย มีการนำเสนอให้เพื่อนๆนะครับ ผมจะไม่ได้ใส่ monster เยอะขนาดนี้นะครับผม เพราะว่าหนึ่งเลยผมจะเล่นแค่ตัวนี้นะครับ ตัว 3,000 แล้วก็เล่นแค่ตัวผู้หญิงตัวนี้ จะใส่ monster แค่ 4 ใบเท่านั้นนะครับ แต่เนื่องจากว่า ทาง 16 TH เทสึ CS นะครับ ได้นำมาเล่นนะครับ เป็นผู้เล่นท่านหนึ่งนะครับ น่าจะเป็นร้านเดียวกันกับร้านเมื่อกี้นะ ที่ผมได้ดูนะครับ มีการใส่เวทนะครับ ตัวนี้ เวทนี้ที่ถ้าหงายอยู่บนสนามจะสามารถสั่งใช้งาน trap จากมือได้นะครับ ก็อาจจะเพิ่มความเร็วของ deck ได้ด้วยนั่นเองนะครับทำให้สามารถใช้กับดักได้เร็วขึ้นนะครับ รวมถึงมีการใส่ rank 4นะครับ อย่างเจ้าตัวนี้ เพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยมันเป็น DDD นะครับ แล้วมันจะสามารถขึ้น Exchange เป็นตัวนี้ได้นะครับทำให้ผู้เล่นท่านนี้ เลือกที่จะใส่ monster level 4มา เพิ่มมากขึ้นถึง 6 ใบเลยทีเดียวนะครับ และยังมีการใส่ไวรัสมาใน main deck ด้วยนะครับ นั่นเป็นเพราะว่าตัวเนี้ยนะครับ ไอตัวเนี้ยสามารถ search ตัวกับดักปกติจากใน deck มาได้อยู่แล้วนะครับ เลยไม่มีปัญหามากเท่าไหร่ มีการใส่ใบนี้มาด้วยนะครับ อันนี้ค่อนข้างแปลกนะครับ เอฟเฟกมันบอกว่า ทิ้งมือหนึ่งใบแล้วก็เลือกหนึ่งใบอีกฝ่ายที่หงายหน้าไปโปะ top deck นะครับ ถ้าผมจำเอฟเฟกไม่ผิดนะครับ แต่ว่ามันจะเสียมือเราหนึ่งใบนะฮะ ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันดีจริง ๆ หรือเปล่านะครับสำหรับใบนี้ แล้วก็ มีการใส่ตัวนี้นะครับ เอาไว้กัน Runick นะ ผมคิดว่านะครับ เพราะว่า deck Runick มันค่อนข้างที่จะแบบ เป็นที่ยอดนิยมนะฮะจากฉาดเมื่อกี้นะครับ ตัวนี้บอกว่าถ้าอีกฝ่าย special ก็โดดตัวนี้ทิ้งมือหนึ่งใบนะฮะ แล้วก็ห้ามรีมูฟนะครับทำให้ Runick ไม่สามารถ จัดการได้นะครับ ถ้าเกิดไอตัวนี้มันลงมานั่นเอง นะครับ อื่นๆก็ ไม่ค่อยมีอะไรน่าแปลกใจนะ เพราะว่า ก็มีการใส่กับดักแบบปกติ มี Evenly Matched Chase มา 2 ใบด้วย อาจจะเป็นเพราะว่าต้องการเคลียร์นะครับ ถ้าหากว่าได้เริ่มหลัง เพราะว่าตอนนี้ deck อย่าง Spright ไตบิเกตนะครับ หรือว่าสไปกิชิกิจะไม่มีการ ตั้ง board negate เวทกับดักนะครับ จะมีเพียงแค่ตัวแครอทตัวเดียว ที่สามารถ negate ตัวเวทกับดักได้ ส่วนมากจะเป็นการ negate effect มอนนะครับ เพราะว่าจะตั้งอพอลโลซา และจะมีการกดไตบิเกตรีโวนะครับ ที่หมอบอยู่ถ้าเป็นสไปไตบิเกต ก็เลย เลือกที่จะใส่ตัวใบนี้มาเป็น main นะครับ คิดผู้เล่นท่านนี้คงจะคาดถึงตรงนี้นะครับ เกี่ยวกับวิเคราะห์ตัว Labyrinth ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวไปที่ตัว deck ถัดไปเลย ถัดไปเป็นสไปซ์ นะครับ ที่ผสมกับกบที่ก่อนหน้านี้เป็นที่ยอดนิยมนะครับ เป็น top tier อันดับหนึ่งเลย แต่เนื่องจากว่าตัว Totally Awesome มันโดนแบนไปแล้วนั่นเองนะครับทำให้ผู้เล่นท่านนี้เลือกที่จะเล่นแบบอื่นนะครับ โดยมีการใส่ engine ของตัวนี้ครับ Cyber Style นะครับ ลงมา 1 ใบด้วย แล้วก็ใส่ Artifact ไซเพิ่มไป 1 ใบด้วยนะครับ มีการใส่นิบิรุ1ใบนะครับ ตัว deck นะครับผม มี combo ที่ผมได้อ่านข้อมูลมาก็คือ จะมีการตั้งแดกด้าไว้นะครับ แล้วก็ ใช้เอฟเฟกนะครับเซตไซจาก deck มาบนสนาม แล้วก็ จะขึ้น ตัว IP เอาไว้นอก turn แล้วก็พอเข้า turn อีกฝ่ายก็จะลิงก์นะครับ ใช้เอฟเฟก IP ลิงก์เป็นไอตัวSky Striker ตัวใหม่นะครับ แล้วก็ยิงไอ Artifact ไซนะครับ แล้วก็ให้มันโดดขึ้นมา แล้วก็ ให้ ใช้เอฟเฟกนะครับ ห้ามอีกฝ่าย special มอนจาก extra deck นะครับ ก็จะประมาณนี้เลยที่ มีการใช้ ไซเข้ามาในตัว main deck นะครับ รวมถึง Cyber Style ที่ ค่อนข้างเก่งนะครับ จริงๆ มีการเล่น Cyber Style ที่หลากหลายอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเรียกฟิวชั่นตัวเก่งๆนะครับ อย่าง Xtario อ๋อตรงนี้ผู้เล่นนี้ใส่มาแค่ XTO นะฮะ ก็อาจจะเป็นการหยุดยั้ง combo เวทกับดักต่างๆนะครับ ไม่ให้อีกฝ่ายสามารถใช้งานได้สะดวกนะครับ เป็น floodgate ที่ค่อนข้างใหญ่เลยตัวนี้ ส่วนอื่นๆก็ มีการใส่ตัวนี้มาด้วยเหมือนกัน ไวรัสนะครับ ที่ผู้เล่นเริ่มใส่ไวรัสนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่า deck Runick ค่อนข้างที่จะเป็นที่นิยมแล้วนั่นเองนะครับ ถ้าเราใช้ไวรัสแล้วก็ sac ยิงไป 3 turn อีกฝ่ายก็อาจจะตายได้เลยนะครับ เพราะว่ามันได้เช็คหน้ากองทุกๆ 3 turn นั่นเอง แล้วก็เช็คมือเช็คสนามด้วย ทำให้มันเก่งมากถ้าเกิดกดไอตัวไวรัสติดนะครับ เกี่ยวกับตัวนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ต่อมาก็จะเป็น ชาดอนะครับผม ที่ผสมกับตัวเทเลเมนต์นะครับ ตอนนี้ก็ มีแนวทางการเล่น ที่จะต้องหาใน engine อื่นมาผสมนะครับ ก่อนหน้านี้ผมเองได้นำเสนอตัวคาเทเซียเข้าไป ก็ค่อนข้างที่จะ เก่งนะครับ แต่ว่าผู้เล่นท่านนี้ผสมกับคาชาทิล่านะครับ เป็นคาชาทิล่าเทเลเมนต์เคลเบกแล้วก็แชดดอใส่มา 41 ใบนั่นเองนะครับ สำหรับ deck นี้หลังจากที่ไม่มีคิคารอสก็เล่นได้ยากนะครับ แต่ว่า ผู้เล่นท่านนี้คงต้องการที่จะใช้เอฟเฟกของพวก Exchange Spirit อย่างพวก Agido หรือ Kelbek ในการโม่ให้ติดนะครับ และยังใส่ แชทดอมาถึง 3 ใบ และยังใส่ King of Swamp มาถึง 3 ใบเหมือนกัน เพื่อที่จะฟิวชั่นให้ติดแล้วก็ใช้เอฟเฟกการโม่นะครับ โดยการหวังพึ่งจากตัว Exchange Spirit ทีมอิชิสุเป็นหลักนั่นเองนะครับ แล้วก็ตัวไซส์นะครับผม ใส่มาเป็นแชทดอฟิวชั่นนะครับ เพราะว่าไม่รู้ว่าจะได้เริ่มก่อนหรือหลัง และยังคง เล่นเป็นกับดักของเทเลเมนต์นะครับ โดยใส่ซูริกแล้วก็เมทานอยนะครับ รวมถึงเวทใบนี้นะครับผม รวมๆแล้วก็คือ อยากเล่นเป็นธีมของตัว เทเลเมนต์ซะมากกว่านะ เท่าที่ผมดูนะครับ แต่ว่าค่อนข้างที่จะต้องหวังนะครับ ให้โม่ติด combo เพื่อที่จะเล่น combo ของตัว ทีเลเมนต์ได้นั่นเองนะครับผม หลักๆก็น่าจะประมาณนี้ แล้วก็Dark Ruler No More ตอนนี้ผมเห็นเริ่มใส่มาแล้วนะครับ อย่างผู้เล่นท่านนี้เลือกใส่ 2 ใบ อาจจะ ต้องการ เล่นนะครับผม ให้ได้นะครับ เพราะว่าเวลาพวกสไปร์มาตั้งเนี่ย มันจะได้ มาสคารีนาแล้วก็มีอโพโลซายืนอยู่ด้วยนั่นเองนะครับ เขาก็เลยเลือกที่จะเพิ่ม No More เข้ามาด้วยนั่นเอง หลักๆก็จะมีประมาณนี้นะครับที่ติด top กันนะครับ สำหรับรายการตัว Metagame Report 101 ก็อาจจะจบไว้เพียงเท่านี้สำหรับคลิปแรก ถ้าหากว่าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม แล้วก็กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆด้วย